สวัสดีชาวโลก ผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ นี่ก็อยู่ในเกม Ghost Recon Breakpoint กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมา ทำคลิปแนะนำ เกี่ยวกับ คลาส แล้วก็ perk ที่จะใส่อาวุธที่จะใช้ ulti ของแต่ละคลาส วันนี้มาเริ่มกันที่คลาสแรกครับคลาสหมี กัดปืนแตกหรือคลาส ASSAULT นั่นเองนะครับ คลาสนี้จะมีความพิเศษคือ จะมีเลือด4หลอด สังเกตทางด้านซ้ายจอล่างนะครับ จะมีเลือดอยู่4หลอดนะ เป็นคลาสที่มีเลือดเยอะที่สุด รู้สึกว่าน่าจะถึกที่สุดแล้วด้วย ครับ แล้วก็มีอุปกรณ์เสริมก็คือระเบิดมือแก๊ส เป็นระเบิดมือแก๊สจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะไปใช้กันให้ดูนะครับ นี่คือ ulti นะครับ เขาเรียกว่า ultimate นั่นแหละ กด Z เป็นการใช้ ultimate เรามาดูกันดีกว่าอย่างแรกที่มาดู perk นะฮะ perk หรือ skill เสริมที่เราใส่ที่ผมใส่ จะเป็นประมาณนี้ ก็จะเป็นเน้นถึกเน้นทนเน้นกระสุนเยอะ reload เร็ว นะครับนี่หนึ่งอันแรกก็ ระยะ หน่วงของการฟื้นฟูสุขภาพเนี่ยและความเร็วในการฟื้นฟูสุขภาพ เพิ่มเร็วขึ้น ยิ่งเลือดสีหลอดด้วยยิ่งเพิ่มเร็วขึ้นด้วยโอ้โหโคตรสุด แล้วก็ความเร็วในการ reload ในเมื่อเราสายบูนะ ความเร็ว reload นิดหน่อย ครับแล้วก็โล่นะความเร็วในการ เคลื่อนที่ความต้านทานความเสียหาย เนี่ยโดนยิงเราจะถึกขึ้น ครับ ปืนที่ใช้ เน้นปืนที่ผู้เล่นสามารถพบเจอได้ง่ายๆคือ M16A4 หรืออันนี้น่าจะง่ายกว่า อาจจะเป็นปืนนี้ฮะ ปืน C16 แหละน่าจะเจอได้ง่ายกว่าจะใช้ C16 ก็ได้แต่ผมจะใช้เป็น M4A1 มันสามารถเก็บ drop ได้ตาม bot นะครับ ตามศัตรูเรา enemy ถ้าเกิดเรายิงล้มนะปิดเลเวลนะถ้าเกิดปิดเลเวลด้วยนะ magazine ผมจะใส่เป็น mag 60 mag 50 นัด ครับไม่ใช่ mag ธรรมดา ผมมี reload แล้วนะ suppressor ติดอันไหนก็ได้นะครับแต่ผมมีอันนี้ผมจะใส่อันนี้ เท่ๆของแต่งก็ประมาณนี้แหละ scope ตามชอบเล็งเร็วหน่อย grip มือเท่ๆหน่อยเน้นหล่อเน้นเท่ลำกล้องสั้นฮะ แล้วแต่คนชอบไปเลย ต่อไปก็จะเป็นลูกซองเนี่ยคาร์ดนี้จะมาคาดกับปืนลูกซอง ASSAULT ปืน ASSAULT กับปืนลูกซองนะครับการ์ดนี้ สังเกตใน quest ของ ตัวละครของคลาสนี่จะเป็น ASR นะครับ ก็คือ ASSAULT Rifle นั่นเอง ของที่ใส่ผมจะใส่เป็นประมาณนี้ระเบิดอะไรว่าไป แล้วก็ นี่เลยนะ ของดีเลยนะเนี่ย อย่างเราเนี่ย อย่างแอสไซแอสเซลเนี่ย เพิ่ม 200 คือถ้าเกิดเลือดเหลือติ่งเดียว กดใช้ไป1เข็ม ฟื้นฟูเต็ม 4 หลอดนะครับ 200% อันนี้ก็จะประมาณครึ่งหลอด 2 หลอด 2 หลอดนิดๆนะครับ ปืนระเบิดไปเลยสายบู๊เลยฮะ เดี๋ยวปืนพกก็ตามแต่ศรัทธาเลยครับ ใครมีใครอะไร ของ loadout ก็จะประมาณนี้ ผมจะใช้เป็นตัว Nomad อย่าลืม แนะนำผู้เล่นใหม่ไปด้วยเลย บางคนสงสัย เอ้ยทำไมผมมีความชำนาญอาวุธ เพราะว่าเมื่อคุณอัพส่วนเนี้ย เต็มหมดทุกส่วนละ หมดทุกอันละ มันจะเพิ่มมา ให้ มันจะเพิ่มมาที่หลังนะครับ ตอนแรกเรายังไม่มี ถ้าเกิดเรายังอัพ skill เนี้ยยังอัพส่วนนี้ไม่หมดนะ พอเราอัพเต็มบึ้ดส่วนนี้มันจะเพิ่มขึ้นมาเลย คือความชำนาญอาวุธ อันนี้เราจะไปเก็บตาม map ครับ skill point บางทีสงสัยว่าเอ้ย skill point ที่เหลือไปทำอะไร skill point มันเหลือเยอะ มี skill point ที่เหลือเอามาทำนี้ฮะ เช่นผมเล่น ASSAULT นะ เล่นอัพ สาย ASSAULT ครับ ลูกซอง ที่ผมใช้ มันจะเป็นครบ3ปืนพอดีครับ นี่มันจะประมาณนี้พอดีเห็นไหม ผมไปเก็บมาหมดทั้ง map แล้วนะ ก็ได้ประมาณนี้ ลูกซอง M4A วะ M4 Benelli M4 นะครับ ที่ผมหยิบมาให้ เป็นตัวอย่างก็เพราะว่ามันหาง่าย มันหาง่าย ใครเจอลูกซองอะไรเอามาใช้ได้หมดนะครับ นี่คือสาย ASSAULT Loadout ประมาณนี้ เราจะมาลุยกันเลย จะมาลองดูซิ ASSAULT นี่จะโหดอย่างที่เขาว่ากันหรือเปล่า เดี๋ยวทำไมยาผมน้อย มีแค่4ผมลืมไปว่าผมตั้งค่าอันนี้ ผมตั้งค่าเป็นประมาณนี้ครับทุกคน ปิดสูงมากที่สุด อันนี้จะเป็น ธรรมดา อันนี้ก็มาเล่นให้ดูก่อน ปกติผมว่า ประมาณนี้ฮะ หรือไปเชี่ยวชาญ ส่วนมากผมจะใช้ปืนกระบอกเดียว เล่นปกติแล้วก็ปิด interface ทั้งหมด อันนี้จะมาสอนผู้เล่นใหม่ หรือคนที่กำลังเล่น หรือผู้เล่นเก่าที่ไม่ค่อยเข้าใจนะ โอเค let's go จะมาลุย ให้ดู ครับ ลูกซองนี้ถ้าไม่ใส่เก็บเสียงนี่ก็หนัวเหมือนกันนะ หนัวหมดส่วนตัวเหล่งไปหมดเลย เดี๋ยว นี่คือ ASSAULT คุณเราก็ มากับ Nomad เงียบมากเลย ไม่รู้แถวนี้มีหรือเปล่า ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะครับ ดูในแมปก่อนแถวนี้มีไหม บ้านหลังไหนมี รอบบ้านหลังนี้ก่อนแล้วกัน ถ้าเสียงไม่ดีเสียงช็อตหรืออะไรยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ASSAULT เลือดสี่หลอด มา ผมจะมาใช้แก๊สให้ทุกคนดูแล้วกัน อย่างแรกเลย เฮ้ย นี่ไง คอนวอยมา คอนวอยมา คอนวอยมาทุกคน คอนวอยมา พอดีเลย อู้ สี่หลอดนะเนี่ย ตาม go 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 ทันปะวะเนี่ย อุ้ย โดน sniper หมายหัวแล้ว ไม่ทันละ ตามไม่ทันละ ไม่เป็นไร เรามัน alert สายบู๊แล้วฮะ ไม่ต้องกลัว เรื่อง alert ระเบิดไปกิน เอาแก๊สไปกิน เออ นี่ไง เรามันสาย ASSAULT แล้ว โอ้ย โอ้โห โดน sniper สอย เกือบร่วง เนี่ยถึกนะ แทงไปก่อนหนึ่งเข็ม
Let's get this shit! Getting out
ระเบิดไปกิน
Eat lead, asshole!
นี่คือใส่ ยังไม่ได้ใช้ ulti ให้ดูเลย ยังไม่ใช่ ulti เลยผมลืมนะฮะ เอ้ยมาเกิดนี่เลยวะเกิดไกลวะ มาเกิดแคมป์เลยนะ ไปกันต่อ เมื่อกี้คือระเบิดแก๊สที่ผมลองใช้ให้ดูนะครับ มันจะเป็นแก๊สทำลายศัตรู โอเค ผมจะใช้ อันติให้ดูนะครับรอบนี้ ลูกซองอย่างลั่น เมื่อกี้โดน sniper ยิงกันดิ convoy มันมาอีกอะ มาไหม ครับรั้วได้ไหมขึ้นรั้วได้ไหม
There's nothing around. So what? You get paid the same either way.
ลูกซองระยะ100 เมตร นี่ตัว shotgun ตัวนี้ก็ shotgun แล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำ alert แล้วก็ใช้ ulti ให้ทุกคนดู
Hostiles have
เอา แก๊สไปกิน เฮ้ย ไม่ถึงว่ะ
Hostiles on!
เออ อุ้ยลูกซองยิงอย่างมันนะฮะ ผมจะขว้างแก๊สใส่ไอ้ sniper ข้างบน
Can't hide
ถึงวะถึง
forever. Got hostiles over here. I'm trying to get eyes on them.
อยู่ด้านบนนะ ไหนวะ
Scanning for targets.
โดนพลเรือนหมดอะ เนี่ยครับ นี่คือแก๊สของเรา ถ้ากดใช้มันจะประมาณนี้ เอาไปดิ sniper มันอยู่ข้างบนวะ
They can't hide for long. In my sights! Screw this.
เออ ไม่ได้ใช้ ulti เลยเดี๋ยวนี่มาใช้ ulti กับ convoy นี่ผมว่า
Anything new I should know about Faye?
เย้ convoy อยู่ด้านหน้า ไกลไหม มันมาทางนี้ แปะ C4 ไว้ก่อน เออ เฮ้ยมันทำไมเลี้ยวไปทางนั้นอ่ะ ไอ้ยี่มันรู้ เฮ้ย ไอ้เชี่ยโดนระเบิดอะไรวะน่ะ นี่กดใจ ulti มันจะเป็นเช่นนี้ฮะ skill บ้าคลั่ง เหมือนมันจะเพิ่ม damage ของปืนเราด้วยนะ แล้วก็เพิ่มความถูก โอ้ ASSAULT คร่าวๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะทุกคน สายบู๊เลย แต่ว่าก็บางนะ ได้ว่าจะถึงนะครับ เนี่ย เมื่อกี้ยังตาย เมื่อกี้ที่ผม <laughs> ลุย ที่ล่วงไปอะโดน sniper ยิงอะ2 นัดก็จะล่วงละ ดูลูกซอง นี่ ปืนที่ปืนผมนิ่งโหลดเร็วเพราะว่า มี perk ด้วย อันนี้กระสุน50 นัดมันจะ reload นานกว่านี้นะ ถ้าเกิดไม่ได้ใส่ perk แล้วก็ไม่ได้ใส่ skill มา มันก็จะไม่นิ่งขนาดนี้ ดู นิ่งไหม ผมคุมนิดเดียวเองครับ เนี่ย ถ้าไม่ใส่ปุ๊บ ปืนมันจะส่ายมากกว่านี้ เดี๋ยวลองถอด ผมลองถอด เดี๋ยวลอง M4 นะครับ กำแพงนี้แหละ ผมไม่ได้คุมอะไรเลยนะเนี่ย50 นัด ต่อไปผมถอดนะ ถอด ของ ASSAULT <laughs> ดูการคุมปืนอะโคตรต่างนะครับ นี่ก็ประมาณนี้ครับ ผลของไอ้ ว่าทำไม เราถึงต้องอัพความชำนาญปืน เราถึงทำไมถึงต้องใส่ตามประเภทปืน ก็จะประมาณนี้ครับ ต่อไปลองลูกซองแล้วกัน ลูกซองช็อตกันนะ ปึ๊บปึ๊บมันก็จะ reload เร็วนะ ลองดู การควบคุม โคตรต่างอ่ะ เนี่ยผมไม่ได้คุมเมาส์เลย ผมลั่นไกอย่างเดียวละ โอเค มันก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน สำหรับ ASSAULT ก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิป คลาส ASSAULT ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ